สวัสดีลูกๆสาธิตที่รักทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นตอนเริ่มต้น หรือ episode ที่หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้งาน Google Slides เพื่อสร้างงานนำเสนอนะครับ ในตอนนี้เนี่ยคุณครูได้ออกแบบไว้ถึง สิบสาม ตอนด้วยกัน แต่ในตอนที่หนึ่งนี้นะครับ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเข้าใช้งาน Google Slides ว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ นักเรียนก็จะต้องเข้าระบบนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ใครยังไม่เรียนรู้เกี่ยวกับการเข้าระบบเนี่ยก็กดย้อนไปดูคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มาตั้งต้นพร้อมๆกันที่กล่องจดหมายที่อยู่ในเว็บไซต์ Gmail นะครับ หลังจากนั้นนะครับที่มุมบนขวาเนี่ยนักเรียนจะเห็นจุดเก้าจุดนะครับ ที่เป็นวงกลมเก้าจุด เมื่อนำเมาส์ไปวางนะครับ จะเป็นคำว่าแอป Google ซึ่งก็จะมีแอปพลิเคชันของ Google อยู่เยอะแยะมากมายนะครับให้ทุกคนสังเกตไปที่ Google Slides ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าสไลด์ไอคอนสีเหลืองตรงนี้นะครับ แต่ว่าครูดุ๊กเนี่ยไม่แนะนำให้สร้างตรงนี้นะครับ แต่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ Drive ซะก่อนนะครับ ก็กดไปที่ Drive นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสร้างตรงนี้เลยเนี่ย มันจะเป็นการดูยากนะครับ เราจะจัดระบบมันนิดนึงก็คือเข้าไปที่ Drive ก่อนนะครับ กด Drive นะครับ หลังจากกด Drive แล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เนี่ย นักเรียนสามารถกดไปที่รูปฟันเฟืองได้นะครับ แล้วกด Setting นะครับ หลังจากนั้นทุกคนจะเห็นคำว่า Language นะครับ กดไปที่ภาษาอังกฤษที่เขียนว่า Change Language Setting นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ กดที่รูปดินสอนะครับ แล้วเลือกเป็นภาษาไทยซึ่งจะอยู่ด้านล่างๆหน่อยนะครับ แล้วก็กด Select นะครับ หลังจากนั้นก็ย้อนกลับมาที่นี่แล้วกดปุ่มดันนะครับ แล้วกดปุ่ม Reload หรือว่า Refresh หนึ่งครั้ง หรือจะกด เอฟ ห้า ก็ได้นะครับ ก็จะเข้ามาที่ Drive เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีโฟลเดอร์ใดๆเลยนะครับ คุณครูแนะนำให้ทุกคนเนี่ยนะครับ สร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ กดไปที่ใหม่เนาะ หลังจากนั้นก็สร้างโฟลเดอร์นะครับ อย่างเช่นคุณครูจะตั้งว่างานนำเสนอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สร้างโฟลเดอร์เนี่ย เวลาเรามีไฟล์เยอะๆนะครับ ไฟล์มันจะอยู่อย่างกระจัดกระจายนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดระบบเนี่ยนะครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย ก็แนะนำให้สร้างโฟลเดอร์นะครับ เมื่อสร้างโฟลเดอร์ใหม่แล้วนะครับ พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์แล้วก็กดสร้างนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งอัน ให้นักเรียนกดเข้าไปด้านในนะครับ ทีนี้ให้กดไปที่ใหม่นะครับ แล้วก็กดสไลด์ตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดคลิกขวานะครับ แล้วกดสไลด์นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ Google Slides กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ก็จะเจอนะครับ หน้าตาของ Google Slides ที่มีลักษณะแบบนี้ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย คุณครูขออนุญาตยังไม่อธิบายถึงรายละเอียดต่างๆ ไม่อธิบายถึงเมนูนะครับ เพียงแค่ให้นักเรียนเรียนรู้วิธีการเข้า และเรียนรู้วิธีการสร้างเท่านั้นนะครับ อ่า คุณครูจะขออนุญาตลองพิมพ์ชื่อนะครับ ในลักษณะนี้นะครับผม ซึ่งข้อดีของ Google Slides อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการบันทึกแบบอัตโนมัติ หรือบันทึกแบบออโต้นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องกลัวนะครับว่าเวลาเราไม่ได้เซฟเนี่ยแล้วมันจะหายนะครับ เพราะว่ามันบันทึกให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผม ก็จะเห็นไฟล์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ มีชื่อขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ให้ทุกคนได้เรียนรู้ถึงวิธีการเข้ามาที่ Google Drive นะครับ สร้างโฟลเดอร์แล้วก็สร้าง Google Slides เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปลงรายละเอียดของ Google Slides กันแล้วนะครับ ยังไงทุกคนอย่าลืมกลับมาทบทวนบทเรียนนี้ด้วยกันแล้วกัน พบกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ ใครสงสัยก็สามารถจะคอมเมนต์มาถามหรือว่าจะไปถามคุณครูที่ห้องคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ การเรียนรู้ไม่มีจุดสิ้นสุดครับ คนเราต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิต พบกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ